คำเตือน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ควรเล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เหมือนเดิมนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ อันนี้สำคัญเลยนะ ฝากไว้ด้วย และเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า
โอเคครับผมก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPK 1988นะฮะทุกคน แอดก็มา อยู่ในค่ายของ22ฟันนะฮะดึกหน่อยนะเที่ยงคืน17นาทีนะ ทุนหนักทุนหนานะฮะเวอร์ชันใหม่ มีหลายคนบอกว่าทุนต่ำกว่า500เวอร์ชันใหม่นี้ไม่ค่อยแจก แอดเลยจัดหนักนะหมื่นพันนะทุกคน ใส่ไป150ครับ ยาวๆดูเล่นตอนเที่ยงคืนนะฮะว่าจะแตกไหม สวยฮะมาช็อตนี้ สวยฮะเฮ้ยลง ซ้ำซ้อนลงซ้ำซ้อน big win ครับผม สุดจัดดึกดึก ดึกดึกแบบนี้น่าจะแตกดีนะฮะ มาสวยฮะมาสวยฮะโล่ลงไหมช่องสอง โล่ไม่ลงครับ จัดทุนหมื่นนะแตกมาสัก30,000นี่เอาสุดยอดนะทุกคน มาดูกันโอ้โหสวยว่ะ แต่ไม่ลงอ่ะ เฮ้ย เต็มแถวมาดีเกินฮะเต็มแถวมาดีเกินฮะ สวยฮะ free spin มาไหมแบบนี้ แบบนี้ฉ่ำใจหน่อยฮะ แอดจะกดไปเทอร์โบแล้วนะทุกคนมาดูกันเทอร์โบจะจ่ายเหมือนแบบธรรมดาเปล่านะ auto ด้วยฮะยาวๆฮะไป จ่ายหรือเปล่าก็ยังจ่ายนะฮะ ทุนหมื่นทุนเยอะไม่ใช่ทุนเยอะทุนเยอะเนี่ยมันอุ่นใจ แล้วเพราะว่าเรามาเล่นโหมดนี้ มันเป็นโหมดธรรมดามัน กด bet สูงสุดได้แค่150นะทุกคน มันไม่มีวันที่จะว่าว100รอบอยู่แล้วเราจะรู้ได้เลยว่าเราจะกำไรเท่าไหร่เราจะบวกหรือลบอะไรประมาณนี้นะเอาค้างเฉยอะ สวย จัดทุนหมื่นให้เป็นขวัญตาครับ แตกเยอะมีแจกนะแตกเยอะมีแจกนะอ่างเปานะ แตกไม่เยอะก็ติดไว้ก่อน <laughs> อะไรประมาณนี้นะทุกคน แอดอยาก stream สดมากเลยกลัวไม่มีคนดูนะ แต่ถ้ามันเป็นคลิปอะคนจะมาดูเวลาไหนก็ได้นะทุกคนแต่ถ้ามันเป็น stream สดอะ มันก็แบบคนมาดูไม่พร้อมกันอะนะมันก็คนดูน้อยนะจะแจกยังไงก็ยังไงอยู่แต่ว่าเราจะลอง stream สักวันดูคนดูนะเผื่อแบบจะแจกสดๆอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ยังแจกไม่ได้ฮะทุนหมื่นกำไรยังมา 1,000 อยู่เลยฮะ โอ้3 นาทีผ่านอะ สวย มีต่อแน่เลยมี5แถวงามๆมีไหม ไม่มีครับ โอ้โห เต็มแถวมาบ่อยมากนะทุกคน สวยนะแอดก็จะมาเล่นสัก10 นาที15 นาทีก็พอนะ ขวานไม่มาให้นะฮะ จัดทุนหมื่นนี้เราต้องบวกเท่าไหร่เนี่ยตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่ เอาสัก30,000นะหรือไม่ก็เอาสัก15 นาทีนะทุกคนถ้าเล่น15 นาทีเนี่ยมันยังไม่บวกแสดงว่ามันไม่จ่ายแล้วล่ะครับ เอ้านี่ไงช็อตนี้ขอดาบคู่สัก 2-3 ทีนะ จะได้ไหม ดาบคู่ ไม่มาเจอโล่อะ มันจะมาเสียช็อตฟันสิงโตนี่แหละดาบคู่ไม่ได้ครับทุกคน อ่ะไล่ไป โอ้โหเป็นโล่หมดเลยฮะ ไม่อยากเข้าเลยฟันสิงโตแบบนี้ เข้า big win ยังดีกว่านะ ยังไม่ได้เลยนะ big win อ่ะ 1,350โอเคครับไม่เป็นไรครับมันก็เสริมทัพมาหน่อยนะ14,000นะ มีคนบอกว่า เวอร์ชันใหม่เนี่ยถ้าเข้าโบนัสแล้วมันจะดูดนะทุกคน เราบิด bet ก่อนนะ บิด bet ทิ้งก่อนเป็นไง ไม่มาต้องออกครับต้องใช้เคสนี้นี่ออกแล้วเข้าใหม่เลยฮะ ต้องออกแล้วเข้าใหม่ฮะกำไรยัง 2,800 นะโอ้6 นาทีได้แอดว่าไม่ได้เลยหลักหมื่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เรียกว่าลงเต็มแผง ไม่ได้เต็มแผงนะฮะโล่เรา ปาเข้าไป7 นาทีกำไรยัง 2,000 นี่เลยนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยต่อฮะทุกคน กดเทอร์โบ แอดตั้งเป้าไว้ <coughs> มันอาจจะยาวหน่อยนะถ้า เราต้องเข้าโบนัส2 รอบนะทุกคน ถ้าเข้าอีกรอบหนึ่งได้แค่ไหนเอาแค่นั้นดีกว่านะพอทุนมันก็มาเยอะนะไม่หมดอยู่แล้วนะกด bet 150นี่ แต่มันจะบวกไม่เยอะแค่นั้นเองนะ กดไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้ฮะ มาไม่จัดจ้านนะฮะทุกคน สวยฮะ มาช็อตนี้ ไม่ต่อครับผม โอ้ยจะได้ไหมเนี่ยทุนตั้งหมื่นทำไมมันไม่แตกเลยนะ อ่ะสวยฮะชุดนี้มีต่อฮะ ได้อยู่ free spin free spin เข้าสักช็อต สวยๆงามๆ20 spin อะไรประมาณนี้โอ้โห4 spin ยังไม่ได้ฮะ ได้แค่3 combo ครับ อ่ะเรามาลุ้นโบนัสกันอีกรอบเนี่ยเข้าโบนัสแล้วเราจะเลิกเนี่ย ขอโบนัส2ก็พอนะ ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะ ขอให้มันเข้านะมา ลุยต่อฮะกดยาวๆนะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ แจ็คพอตไม่ลงครับ สวยฮะ เชียร์ไม่ออกนะทุกคนมันมาไม่ค่อยดีนะดึกๆทุนโอ้ยนี่ไงโอ้โหราชา มาไม่ครบครับถ้ามาอีกตัวนะแอดเลิกเลยล่ะไม่รอแล้วโบนัส มา เอาสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ปกสวยๆนะเดี๋ยวเอาหัวสิงโต3หัวนี่ไปต่อตรงที่ราชามันหายไปนะเดี๋ยวงงกันใหญ่ <laughs> เดี๋ยวงงกันใหญ่ ได้ 4,000 แล้วทุกคน มันก็มาดีนะฮะ แต่ bet เรามันแค่150อ่ะทุนหมื่นนี่มันต้องไปเล่นหมดระดับสูงนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเว็บนี้เขาจะมี เล่นในแอปพลิเคชันหรือเปล่านะต้องทักไปถามแอดมินนะต้องไปขอสูตรที่แอดมินดูนะ เผื่อจะมีนะฮะ โอ้โห 15,000 15,000แล้ว ยิ่งกดก็ยิ่งมานะ สวยฮะเต็มแถวบ่อยเกินนะ เต็มแถวบ่อยมากครับ ทุนหมื่นพันอ่ะต้องบอกเท่าไหร่ล่ะ แต่จริงต้องบอกเป็นแสนนะฮะ แต่สำหรับแอปนี่บอก 3,000 ก็รู้แล้วนะ เพราะว่าที่ใช้ทุนเยอะนี่มาลองดูว่ามันจะดูดไหมกับทุนเยอะๆบางคนบอกโอ้โหใช้ทุนเยอะแป๊บเดียวหมดนะฮะนี่มาพิสูจน์กันดูนะก็กดไป150นี่แหละยาวๆนะ ก็ยังเห็นกำไรนะฮะ อ่ะ โอ้12 นาทีแล้วเล่นอีก3 นาทีก็พอนะทุกคนแค่ไหนเอาแค่นั้น ขอโบนัสอีกสักรอบ พอบอกว่าจะเลิกดูดใหญ่แล้วฮะนี่ช็อตนี้ สวย มันไม่มี free spin เลยนะครับ อ่ะแจ็คพอตมาอีกแล้ว เงียบกริบเงียบกริบนะ โลมาเปล่า โลมาสวยฮะจังหวะนี้เวลาชาลงตรงไหนหน่อยโอ้โหไม่ลงฮะ big win นะ1,600ครับผมอ่ะ ไปขอสิงโตรอบสองอ่ะ ขอสิงโตรอบสองฮะ สวยฮะ สวยฮะ โอ้โหมาดีฮะหลังๆมาดีฮะมีลุ้นฮะแบบนี้ มีลุ้นหมื่นนะทุกคนถ้าไปเรื่อยๆนะ 17,000นะ แอดขอแค่ฟันสิงโตอีกรอบเดียวมา การลงทุนมีความเสี่ยงนะไม่ได้มีเสียนะจัดทุนหมื่นนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะทุกคน มา โอ้โหไม่ค่อยมาแล้ว แอดว่าแอดกดเกิน60-70 รอบแล้วนะฮะ ไม่มานะฮะทุกคนโบนัส เฮ้ยแต่มันก็มาดีนะ combo หนักๆนะนี่มีต่อนะมี combo ต่อด้วยนะ เฮ้ยมีต่อ free spin ต้องลงแล้วแหละ ไม่ได้มันไม่มีตัวต่อนะดู3ตัวหน้านะสิงโตอะไร เฮ้ย มา โอเค จะได้ไหมเนี่ย ไปหน่อยแอดขอหยุดที่ 1,600แล้วกันนะจะได้กำไร 5,000 นะทุกคน จะได้กำไร 5,000 นะฮะ เป็นนานขนาดนี้ไม่มาแล้วฮะแอดว่า โอ้ยยังมาเต็มแถวมาบ่อยเกินนะ โลเต็มแถวนี่ เป็นคลิปที่ยาวมากนะเอาหลุดเฉยอะ อะไรวะ อีหยังวะ อยากให้เลิกแล้วเหรอเดี๋ยวสิใจเย็นๆสิ 17,250โอเค 16,000นะลด 16,000เลิกนะอันนี้ก็กดไปเรื่อยฮะ กดไปก่อนเรื่อยๆครับ เผื่อมาก็ไปเรื่อยๆนะนานก็ไม่เป็นไรนะทุกคน สวยฮะให้ลุ้นอะไรนี่จะได้ free spin เนี่ยโอ้โหไม่มีให้ลุ้นฮะ ค้างครับค้างครับ เฮ้ยลงดีเหมือนกันนะฮะกดไปเรื่อยๆนี่ แอดน่าจะได้เรื่อยๆแต่คลิปมันจะยาวนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็16 นาทีเดี๋ยวไปเร่งความเร็วให้เหลือสัก12 นาทีแล้วกันนะ อาจเสียงแอดอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เริ่มไม่มาแล้ว อยากไม่ได้นะเพื่อนๆมาไปต่อไปต่อ บุกละเอา 5,000 พอ นะ สิงโตไม่น่าจะได้ฟันนะโอ้โห17 นาทีนะเพื่อนๆ อ้าวมันค้างซะด้วยอ่ะพอดีกว่าฮะน่าจะไม่มานะตัด75กำไร 6,000 นะก็ถือว่าโอเคนะแต่มันต้องใช้ทุนเยอะเข้าแรกนะทุกคน สรุปแตกไม่ถึง1เท่านะ แต่ก็แบบก็ได้เยอะนะ 6,000 นะ สำหรับแอดก็ปกติถ้าอันนี้เราเล่นทุนเยอะนะ เราก็ไม่ต้องกังวลเลยนะเอายังมาอีกยังมาอีก เฮ้ย โอเคครับทุกคน12นี่ไม่ตัดแล้วไหมเดี๋ยวว่าตัดนะ ไม่ต้องมาแล้วจะเลิกแล้วโอเคทุกคนคลิปนี้ก็นานหน่อยนะ18 นาที เดี๋ยวแอดจะไปเร่งความเร็วนะคลิปนี้ก็ลงพรุ่งนี้เช้านะ6 โมงเช้าแล้วกัน นะโอเคก็ บวก 6,000 นะกำไร 6,000 ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะยาวหน่อยนะทุกคน ก็กราบสวัสดีครับยังไม่ได้แจกอั่งเปานะเดี๋ยว รับชมติดตามมันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมีแจกเดี๋ยวมีแจกนะ อ่ะโอเคกราบสวัสดีครับผม